พี่คิดไงนะผมโหดพี่
ไม่รู้อ่ะพี่เพิ่งกลับมาเล่นน่ะพี่โดดไม่เป็นแล้ว
ตะคูมีนะ
แต่ในมือถือพี่ก็ไม่โดดเลยนะ
ตะคูมีตีหนึ่งครับ
พี่ยังไม่อยากจะโม้เลยพี่เพิ่งกลับมาเล่น3 วันวันนี้ละ
ผมว่าไม่อยากกลับมาหรอกมาตายโง่ ตายแปลกๆตายแบบว่า ผมอยากไปอันนี้
นี่ไงมันเต็มเลย
คูมีคนนะ
อะไรพี่ คิดไงกับการวิ่งไป
มันอยู่ตรงเนี้ยโคตรเจ็บเลย
คิดไงกับการวิ่งไปอ่ะ
โอเคครับ อุ้ย
เก็บ
ยังไงมึงยังไงมึงเลงกูเหรอ
มาดิ มาดิ
ตรงนี้ก็มีนะคะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ตรงนั้นก็มีนะคะแล้วก็เราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ
โอเคครับ เฮ้ยใครยิงปืนพกอ่ะเออสวยสวย
สวย เหลือนี่เหลือนี่
สวย
ล่วงล่วงล่วงข้างล่างข้างล่างล่วงหมด
ทราบทราบทราบ
เหลือข้างบนเหลือข้างบน
ตรงไหนตรงไหน
ล็อกอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เหลือตรงนี้
เอ้ย โหดโหด
มึงเกี่ยววัด
เฮ้ยเสียงเท้าใครวะ เฮ้ยหลบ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 ไว้
ตัวท้ายตัวท้าย สวย
หมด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 
อุ้ยแล้วพี่เติมน้ำมันทำไมวะเมื่อกี้พี่กดเติมน้ำมันเฉย
งงว่ะ
เฮ้ย
ว้าอุ้ยได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย free farm เหรอเฮ้ย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีคนฟรี ปาไปแล้วมันอยู่แหลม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 โซนบ้านแหลม
มันมีล่อพี่มัน
เอามาล่อซื้อ
แหม
ล่อซื้อ
เด้อ
แหม
ว้ายอย่ามาล่อซื้อ
ใช่ใช่มัน
ใช่ปะ
แม่งชุดเป็นคนเลยอย่างเป็ด
คน
เดี๋ยวตบหัวคว่ำเลยเรา
มันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
แหลมเพื่อน
Watch out!
โอเคครับ
โซนบ้านแหลมค่ะ
นี่ล่อซื้อ อย่าท้านะ แปะ อุ้ยพี่หน้าผมมีตรงร้านค้าเลย
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเราไปช่วย
มี
ผมว่ามันมีมากกว่าที่หนึ่งแล้ว
เอ้ยเราไปรวมตัวกันดีกว่าไปรวมตัวกันเนี่ยแหละโซนนี้แหละโซนกลางเนี่ยแหละ
รวมตัวตรงโซนผมเลย
มันอ้อมเราอ่ะ
เอาโซนผมก่อนได้ปะ
มันล้อมเราไว้เต็มเลยอ่ะ
เอาพี่อีฟจะตายไหมน่ะ
อุ้ย
<laughs> กล้ามึงออกจากเมืองไปเลย มึงหนีออกจากเมืองไปมึงชุบพี่
หนีไปคนนึงหนีไปคนนึงหนีไปคนนึง
มีน้ำแรง
มาช่วยก่อน
I'm recalling a teammate.
ช่วยเราด้วยนะ เพื่อนรอเราตายก่อนได้ไหม
Thanks.
เฮ้ยเรายังไม่ตายเลยเพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวเราเอาไปให้มันกระทืบเราก่อนได้ปะ
ได้เลยเพื่อน ให้มันกระทืบเพื่อนเลย
ครับ เราจะกินน้ำเครื่อง
มีน้ำส้ม
ทุบเราด้วย
น้ำแรงรถกูไม่แรงเรา ชุบผมด้วย
ทีนี้เราไม่สามารถเกิดได้แล้วใช่ไหม
ผมมาเกิดดังแต่พี่ผมไม่ได้
ใช่ค่ะ หนึ่งคนจะมีเกิดได้แค่รอบเดียว
มันมาแล้ว
My friend ระวังนะครับ
เอลมี
รอ เดี๋ยวเราหาเอ้ย เพื่อนรอก่อนนะ
มันจะไปชาร์จน้องอ่ะ
มาดิ
น้องคอยคอยคอย เฮาเป้งเลยว่ะ
เพราะว่า
เฮ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วคอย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 
เป็นโอ้ยเฮียมันมาตอนไหนเนี่ย
สวยสวยสวย
โดนจุ๊บไปทีนึง
โดดลงมาโดดลงมาตรงนี้
โดดแล้ว
เออโดดมานี่โดดมานี่ เดี๋ยวดูให้
นี่ไปหนึ่งที
สวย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 หลบหลังนั้นไว้เลยนะ
สีกูไม่ม่วงเลยยังเป็นได้
โอ้โหเฮียโคตรเจ็บเลยแล้วทำไมพี่ยิงมันไม่โดนวะเบอร์สี่ตรงเนี้ยเจ็บแบบเจ็บมากอะเจ็บจ๋าเลยอะ
เอาดิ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 เอาแม่งดิเออ
มันนอนอยู่ตรงที่เรา mark เลยอะพอดีเลยเห็นปะเห็นปะเห็นปะเบอร์สี่
แล้วเพื่อนเอาเลย
มันจะมาชาร์จเราเพื่อนไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมไกลขนาดนั้น
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ต้ม
มันจะตายแล้ว
เออ my friend
กินน้ำส้วม
เอามันดิเอามันก่อนเอามันก่อน
เพื่อนมันจะตายแล้ว
สวยเอ้า
โอ้ โห
ขอโทษ
หัวจะปวด
อีว่า
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอผมแป๊บเดียวพี่
ปั๊มเรือก่อน
ต้องยาก่อน ไม่ต้องดมยาก็รู้แต่ว่ามันต้องกันโอ้ย
อีดอก มึงก็มาดิวะ เดี๋ยวเราต้องอยู่คนละห้องแล้วนะ
ผมตายอ่ะ
<laughs> เราได้ยินเสียงมันมาชิดมากอ่ะ โอเคเราได้ยินแล้ว my friend
โอเค my friend
มันอยู่หลังห้องน้ำ my friend
เอาห้องน้ำนี้ใช่ไหมอ่ะเพื่อน
ครับ
ได้เปิดไปเฮ้ย
มันโดด
เย็ดเย็ดเดียวตายผมบอกเลยตั้ง
โอเคมันโดดลงมามันกลับมาที่เดิมแล้วใช่ปะ
ใช่อะไรบ้าง ผมเน็ตไปอ่ะ
ไปหวันเลยมึง เราก็เนตไปเหมือนกัน my friend
ใช่ อุ้ยมันชุบเพื่อนถึง2 ตัวเลย
เอ้ยมึงก็มาดิครับมึงก็มาดิครับ
ก็มาดิครับแล้วไงคะ500คอมมากันนะคอนชัยแอร์
เออ มันหามันหาวเหรอ
เช็ดมือมาเลย
มันหาวแล้วเพื่อน
มันหาวมันหาว ผมเห็นคนชุบกันอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยอะบ้าง
โอเคครับ
ทำไมผมต้องทำเสียงนี้ด้วยว่าผมงงวะ
คอยนะ
ทำเพื่ออะไร
เออ ทำไมวะ
เฮ้ยเจอละพี่ชาย
ตรงไหนครับ
หน้าผม แล้วก็ตรงนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวเรากำลังไป โอเค
แล้วสอง
สวยน้องสวย
มองหน้าพี่ชายผมเหรอ
เออเอาแม่งดีอีกตัวอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะเดินช้าเลยเราล็อกอยู่
มีน้ำส้มอะไรกินน้ำส้ม รถคงไม่แรงรถหลังว่าง
มันมีคนยิงไอ้ตัวนี้อยู่น้อง
ผมรู้แล้วมันอยู่นู่น ยิงน้ำส้มไอ้น้ำส้มไอ้เดี่ยง ไอ้ก้าเก็บผมได้แล้วนะ
ระวังนะ my friend ก็มาดิเออเอามันดิน้อง
ก็มาดิจานชามช้อนถ้วยซ่อมอ่ะ
เออเอามันเอามันเอามัน
มาด่วนเลยพี่ชาย
เอาเลยครับน้องพี่เอาละ อุ้ยตัวเฮียอะไรชนกูเนี่ย อุ้ย อุ้ยน้องโอ้ยไม่กำลังปั๊มยาเลย สวยสวยสวย ขอบคุณมากครับลองมันโดดเด้อ น้องไอตัวเฮียนี่ตามอ่ะ
ไอ้ กูเปิด เฮ้ยมันเป็น อะไรมากไหมเนี่ย
น้องอย่าตายนะ
กล้ามาชุบ
สวยสวย สวยครับสวยน้องไอตัวเฮี้ยเนี่ยน้อง
เดี๋ยว กูตอบ
น้องไปชุบเพื่อนก่อนกล้าโอ้โหแล้วอยู่กลางถนนเลย
ไปพี่เข้ารถ
เราต้องคานเข้าวงก่อน
เข้า ตึกพี่ชาย ชุบแม่ง สวยจ้ะ
น็อกน็อกน็อก
มันชุบกันได้วะพี่
ชื่อไม่เป็นมงคลเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชาร์จมันนะเองชาร์จมันเลย
ไม่มันชุบกันได้หมายถึงอันนั้นอะที่เรายิงตรงพื้น
เอาเหรอ
มันชุบกันได้อะที่มันเหลือพี่ชาย แต่รอแป๊บนะ
คอยคอย เสียงอยู่หน้าเรานะ เจ็บมากตัวเดียวสวยครับหนู
พี่ชาย คือพี่ชายต้องคานมาตรงนี้พี่ชายไม่งั้นไม่รอดอะ
ใช่ครับ น้องชุบความยาก่อนเลยน้อง
พี่คานมาตรงนี้ชุบได้อยู่
อืม เออเออพี่ถึงละ เกือบแล้วกู
อุ้ย ชุบไม่ได้
ไหนวะสโมกไหนวะ พี่มองไม่เห็นอะเออแสงจอมัน drop อ๋อโอเคทราบทราบ น้องไปก่อนน้องไปก่อนเดี๋ยวพี่มองความยาก่อน
ผมอยากจะเก็บของมันว่ะ
พี่ว่ามันน่าจะอยู่หลังหินวะ เดี๋ยวพี่แทรกแทรกไปซ้ายมือเอา
พี่ผมอาจจะน็อกว่ะ
เองเล่นไป ทำไมวะ
กระสุน
เก็บของเหรอ
พี่รอแป๊บนึงนะ ปั๊มยา
ครับ แต่เองล็อกขวาพี่ล็อกซ้ายเคจบไหม
หน้าเราตัวเดียวพี่
โอเค ล่อมันล่อมันตัวหน้าเรา น่าจะหมอบอยู่ เองเดินขวา เดินมาเดินขวามาพี่เดินซ้ายไป
สวย
โอเค
กินไก่แคปโชว์พี่แป๊บ แคปโชว์พี่
เออ เดี๋ยวพี่ขอไลน์พี่สาวเองนะ
แอดเขาไปเลย แคป
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ